ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกทีครับผมอั้มCL อะไหล่ยนต์นะครับวันนี้ผมจะมาเคลียร์เรื่องเฟืองเกียร์ OS รอบ D-MAX นะครับมันมีรอบรถแข่งคือชุดนี้กับรอบหลังถนนคราวนี้มันมีลูกค้าพูดมาหลายคนก็เฟืองเกียร์ที่ร้านบางทีแตกแล้วก็ไม่มีแยกขายตอนนี้เราก็เลยประชุมกับทางต่างประเทศที่เขาผลิตเขาเลยบอกว่าโอเคแยกขายได้อ่ะเรามาไล่ทีละตัวก่อนนะครับว่าเกียร์ตัวแรกอ่ะผมไล่อัตราทดใหม่เลยทีเดียวเกียร์ตัวแรกมันจะเป็นรอบรถแข่งนะครับ เกียร์หนึ่งนี่มันจะ25ฟัน เกียร์2จะ23ฟัน เกียร์3จะ22ฟัน นะครับส่วนราวล่างตัวแข่งเลยนะครับ ก็จะเป็น29ตัวคู่เกียร์4 22คู่เกียร์3คู่เกียร์2ก็จะเป็น18นะครับแล้วก็จะเป็นเกียร์1 12ฟันนะครับคู่เกียร์1นะฮะส่วนปลายเกียร์4ก็จะเป็น23ฟันนะครับส่วนคู่เกียร์5คู่เกียร์5จะเป็น25 41นะครับตอนนี้คือรอบรถแข่งผมเปลี่ยนจาก25 39เปลี่ยนลงมาแล้วเพราะทำไมเพราะว่า ปลายมันสู้ของหลังถนนไม่ได้หลังถนนน่ะมันจะเป็น25 41ส่วนตัวรถแข่งมันเป็น25 39ซึ่ง25 39เนี่ยความเร็วมันเพิ่มขึ้นมา 2.6% แต่ถ้าเป็นหลังถนนเนี่ยมันจะเพิ่มมา 7.8% ผมก็เลยแก้เกียร์5ให้มันมารอบเข้ารอบหลังถนนต่อไปคือรอบรถแข่งก็ไปก็จะไหลเท่าหลังถนนแล้วครับ มาส่วนดูตัวไอ หลังถนนนี่ เกียร์1ก็จะเป็น27ฟัน นะครับเกียร์2จะเป็น24ฟัน เกียร์3จะเป็น22ฟันจะเท่ารอบไอตัวรถแข่งนะครับส่วนไอ้ราวล่างตัวหลังถนนก็จะเป็น29 22 17 10นะครับไล่ตามเกียร์ไปเลย4 3 2 1นะครับส่วนปลายเกียร์4ก็จะเป็น23ฟันเอาง่ายๆว่าอัตราทดของหลังถนนกับ รอบรถแข่งมันก็จะต่างกันที่เกียร์1กับเกียร์2แค่นั้นเองเกียร์1เกียร์2ของรอบรถแข่งเนี่ยมันจะออกตัวยาว1 2ออกยาวครึ่งอ่ะผมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ดีกว่า เกียร์1ของไอ้รอบรถแข่งนี่มันจะ 52% ขึ้นมาจากเดิมนะครับแล้วเกียร์2ขึ้นมา 42% แต่พอมันเป็นหลังถนนเนี่ยผมปรับให้มันขับง่ายขึ้นมันก็ขึ้นมาจากเดิม 17% เกียร์2ขึ้นมา 29% ส่วนเกียร์3รอบแข่งกับรอบหลังถนนจะเท่ากันขึ้นมา 13% นะส่วนคู่ชุดเกียร์4ก็ ไอเกียร์4มันขึ้นมา 1% มันอัตราทด 1% นั้นมันเท่าเดิมนะครับส่วนเกียร์5ไม่ต้องพูดถึงละเพราะเราเปลี่ยนเป็น25 41ละมันจะขึ้นมาจากเดิม 7.8% นะครับ มาดูอีกทีหนึ่งเรื่องการแยกขายนะครับเฟืองเกียร์1ทั้งหลังอันนี้คือทั้งรอบหลังถนนทั้งรอบรถแข่งเลยนะครับเกียร์1จะขายอยู่ 2,000 บาท เกียร์2ก็จะขายอยู่ 2,000 บาทเกียร์3ก็จะขายอยู่ 2,000 บาท นะครับไปเกียร์4นะรอบหลังถนนกับ OS ไอตัวแข่งก็จะ 2,000 บาทส่วนราวล่างก็จะอันละ 4,000 บาทนะครับ แล้วชุดเกียร์ 5 คู่หนึ่งก็จะ 2,500 บาทนะครับเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวผมจะสไลด์ใบราคาให้นะครับก็คือ ถ้าสนใจก็ติดต่อมา 022355722 ถึง 3 เฟซก็ CL อะไหล่ยนต์นะครับ LINE ก็แอดนะครับตัวแอด CL ขีดกลาง CHALEE นะครับเดี๋ยวดูราคาที่เราแยกขายแต่ถ้าซื้อยกชุดราคาก็เป็นเท่าเดิมนะฮะ 10,000 บาทนะครับครบชุด 10,000 บาทแต่ถ้าแยกขายคุณจะซื้อเป็นเฟืองๆก็ตามใบราคานี่เลยครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ